ตรงนี้ดูเหงาเหงานะเพิ่มฝนอีกสักนิดดีกว่าปิ้ง อุยตายละ เพิ่มเยอะไปขอโทษที สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันนางฟ้ากมลาสน์ เอียดศรีชายข้าคือผู้คุมสภาพอากาศบนโลกใบนี้เห็นช่วงนี้ประเทศไทยดูเงียบๆเหงาๆก็เลยเติมหนาวไปนิดเติมฝนไปหน่อยแต่ขอโทษทีเถอะพี่น้องทางภาคใต้คือว่าเพิ่มฝนเยอะไปหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สภาพอากาศเป็นยังไงนางฟ้าคนสวยจะพาไปดูกันเลยแต่ละพื้นที่นะคะเริ่มจากภาคเหนือค่ะอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาฝนตกเล็กน้อยบางแห่งเย็นสุดที่เชียงราย สิบเจ็ด องศาค่ะภาคอีสานลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศากับมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งเย็นสุดที่นครพนม สิบเจ็ด องศายอดภูก็หนาวเย็นเชียวค่ะภาคกลางฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเย็นสุดที่นครสวรรค์ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะภาคตะวันออกฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเย็นสุดที่สระแก้ว ยี่สิบเอ็ด องศาทะเลคลื่นสูง สอง เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตามที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงกว่าฝั่งอันดามันช่วงฝนตกคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเลยค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงในตอนเช้ากับมีลมแรงด้วยนะคะ ขอโทษทีค่ะพี่น้องทางใต้คือแบบว่ามือหนักไปนิดนึงอะค่ะก็เลยเสกฝนตกลงไปยังไงอดทนกันหน่อยนะคะข้าวของที่ขนไว้ที่สูงอย่าเพิ่งขนลงมากลัวว่าน้ำจะท่วมอีกเอาล่ะตอนนี้ขอตัวไปทำหน้าที่ต่อเลยจุดไหนยังไม่หนาวอีกไหมเดี๋ยวจะไปช่วยลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิอีสานยังหนาวได้อีกไหมปิ๊ง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ